นี่จุ่มอย่างนี้เลย นี่ทุกคนดูดิ แบบ อร่อยมาก
เป็ดอะไรเนี่ยทำไมตัวใหญ่จังเลย
ก็เป็ด
กินได้ไหมอะ กินได้ไหม
มาก โอเคครับก็ต้องขอกราบสวัสดีผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับสันขวานยักษ์นะครับผมคือวันนี้เวลาก็ เกือบจะ5 ทุ่มแล้วนะครับทุกคน ก็แบบว่า คือวันนี้ จำคลิปที่พี่เต๋ามันแกล้งพี่ยักษ์ได้ไหม คือช่วงนี้มันไดเอทไปทุกคนคือมันไม่แดกข้าวอ่ะคือมันไม่แดกข้าว แล้ววันนี้นะครับพี่ยักษ์เลยแบบสั่งแก๊ปนะครับผมสั่งแก๊ปซื้อเป็ดย่างซัวเถามา1ตัวนะครับผมก็แบบว่าเนี่ยนี่เขาไม่ค่อยจะแอคหรอกเนี่ยต้นกล้าโฟกัสมาตรงนี้เลย เนี่ย เห็นไหมคือแบบพี่ยักษ์จะแดกคนเดียวอ่ะคือจะกินคนเดียวทั้งนี้เลยนะครับแล้วก็ คือวันนี้ก็ไม่ได้แอคอาร์ตสมาร์ทด็อกอะไรนะครับเพราะว่าพี่ยักษ์ก็แบบ ก่อนที่ นี่นะครับทุกคน เราก็มากินเป็ดกันนะครับเพราะว่าวันนี้คือพี่ยักษ์อะ ไปเล่นเจ็ตสกีมาทั้งวันเลยน้องๆดูดีหน้าแบบแดงเลยครับคือแบบเล่นตากแดดนะครับก็แบบว่า ก็หิวข้าวอะครับน้องๆอะไรคะชูแชง เอ้าวิ่งไปไหนเนาะคือก็หิวข้าวนะครับก็แบบว่าซื้อเป็ดมาตัวหนึ่งอะดูเดี๋ยวเราจะกินอันนี้ก่อนเลย แบบจะฉีกมันอะ โอ้ย เย็ดแค่ เนี่ย กินกับปลาไหมคะ อ่ะ อ้ำโคแชงก็บอกอร่อยนะครับผมก็ ดูดิ เนี่ยเขาจิ้มน้ำจิ้มอย่างนี้แหละ โอ้ มันเยิ้มเลย
กินปลา
แฟนกินด้วยไหมคะ อร่อย ทุกคนแบบว่า ไม่ค่อยจะแอคหรอก คือแบบเป็ดมันมันมากอะดูเปื้อนปากเลย เนี่ย ผม ผักก็ ข้าว อร่อยมาก ก็คือแบบกินข้าวก็ไม่ค่อยหิวอะไรหรอกครับ ก็แบบว่า5 ทุ่มแล้ว คืออยากทำคลิปให้น้องๆดูทุกวันนะครับก็แบบว่า พี่ยาก็เลยมาทำคลิปกินด้วยนะครับ
กิน
อร่อยลูก โอเคค่ะ หมดแล้วมาเอาอีกนะ กินคอมก่อนผมเป็นคนชอบกินคอเป็ดไง ชอบกินคอเป็ดเอ๊ะ อร่อยมากเลย ครับหมดแล้วเหรอลูก อร่อย มาเดี๋ยวเราเอาน่องเลย เป็นไง เนี่ยทำแบ่งให้โชว์แชงกัน อ่ะ ก็จะนี่จุ่มอย่างนี้เลย นี่ทุกคนดูดิ แบบ อร่อยมาก คือโทษฐานที่มันแกล้งพี่ยักษ์นะครับก็แบบว่า เราก็มากินตอน5 ทุ่มมาอ้างหน้ามันนะครับ
โอ้ยกินอะไรอ่ะ
อะไรไม่ต้องมาพูดเลยไม่พูดด้วย
กินอะไรอ่ะ
ไม่พูดด้วย
กินด้วยอ่ะ
มา
กินด้วยโอ้เรากินผักเหรอคะ ป้อนหน่อยป้อนหน่อยอ่ะ
ไม่ให้กินแกล้งกูนั่นน่ะไม่ให้ แกล้งเขาจะตัวเขียว
อุ้ยนี่หนังอ่ะกินหนังหน่อย
ไม่ให้ไม่กิน
เอา
มา
กินสุดลวดแท้
ของแท้ครับ
ติดคอตาย นี่กินด้วยเลย
อร่อยมาก
หนูกินด้วย
ฮะ ฮะ ก็บอกว่าโคตรอร่อยนะครับน้องๆร้านเนี่ย ไดเอทอยู่ไม่ใช่เหรอยังมากินได้ไง
กินด้วยว่าทำไมลูกได้กินน่ะ
ลูกสาวป้าเนาะ
โอ้ยมือหนู
โอ้ยหยิบผักกินเลยเหรอลูกอ่ะเป็ดด้วย
อร่อยไหมคะอุ้ย ป้อนลูกด้วยป้อนแม่ด้วยสิ
ไม่
เอา ป้อนแม่ด้วยที
ยั่วๆครับ
อุ๊ยอยากกินนี่น้ำเป็ดนะมีกินนะ
น้ำเป็ด
น้ำเป็ดไม่อยากกินเอาป้อนแม่หน่อยค่ะ ป้อนแม่หน่อย
คนอย่างเธอมันต้องเอากระดูกไปเอากระดูกไปกิน ผมไม่มีประโยชน์กระดูก
เอาไม่ให้กินจริงๆเหรอเป็ดตัวตั้งใหญ่กินหมดแล้วเนี่ย
หมด
แม่
ชิว
แม่จ๋าพูดเลยพ่อ หนูไปกินผักไปกินผัก
หนังแบบดูดิ เดี๋ยวคน
อุ้ยหนัง
แบบ ดูดิ
ตัวโคตรใหญ่เป็ดอะไรอ่ะ เป็ดอะไรเนี่ยทำไมตัวใหญ่จังเลย
ก็เป็ด
กินได้ไหม กินได้ไหม
ไม่ ไม่กิน เป็ดนี้ของฉัน
แขนเนี่ยออกได้ไหมเนี่ย
ถ้าเธอสั่งมาซื้อถ้าอยากกินเธอสั่งเอา
ปากนี่เหรอปากดูดิทำไมกินเลอะกินเธออย่างนั้น ป๊าป๊าไม่ให้แม่กินเลยค่ะ
อาแชน อาแชนกินดีกว่าลูก อุ้ย นะถ้ากัดให้ เอาลูกอ่ะ
นี่ลูกก็อร่อย
อร่อยมาก อร่อยไหมคะ มันก็อร่อยนะลูกนะ
นั่งดีค่ะ
แต่ว่าไม่ให้แม่กินนะ
เอาทำไมอ่ะไม่ให้แม่
แกล้งป๊าป๊าวันนั้นทำป๊าตัวแข็ง
เอาก็ล้างให้เราไม่ใช่หรอ
มันไม่ออกที่ไหนนะไปเล่นเรือหัว
ออกนี่ออกจนชมพูเลยอะ ล้างให้จนออกเลย
อะไรชมพูอะ เนี่ย18 บวกแล้ว
ล้างจนชมพูจนสีชมพูออกมาจากสีแดงอะลอยลอย เธออยากกินเนี้ยตรงนี้ทำไมเนื้อมันชุ่มอยากกินตรงสะโพกมันอะ โอ้ยอะไรจะขนาดนั้น
คือมาอร่อยมากครับ
อืม
เนี่ย
โอ้ยดูหนังมันอะ
หนังมันแบบสุดยอดมาก แต่ร้านนี้อร่อยมาก
ลูกก็ได้กินนะทำไมแม่ไม่ได้กินเลย
ไม่ได้กิน ถ้าอยากกินต้องรอกินอิ่มก่อน เธอมันคนไม่ดี ชอบแกล้ง
โอ้ย ไม่กินก็ได้ไปแล้ว
ไปเอาไป
ไม่กินหรอก
น้องคน
ไม่กินหรอก
เฮ้ยเฮ้ย อ้าว
อร่อย
อ้าว
อะไร
อ้าว โอ้ถามไม่ดี
ต้องกินเพราะไปเอากิน
อ๋อ
แล้วต้องกินพอแล้ว มันจะอ้วนมันจะอ้วนเดี๋ยวเขากินเองเขากินให้
เอาเป็ดมาเกินมาเลยมาอร่อยเร็ว เร็วไม่เอาขึ้นมา เดี๋ยวด่วน
No
มึง
No
ออกไปหาจีถ้าไม่เอามา
ไม่
สอง
เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม
เอามาดิเป็ดเขาแหม ทุกคนดูดิโดนแย่งครับทุกคนโดนแย่งอีกแล้วนะครับผมคือแบบมันไม่อะไรก็ไม่รู้นะครับแบบเวลาเนี่ย ต้องชอบแกล้งชอบแกล้งไม่พอแล้วชอบแย่งไปกินอีกคนเดียวนะครับกูต้องนั่งกินข้าวเปล่ากับกระดูก
เอาเราจะเอาไง
เอาเกิดคืนนะโอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวพี่ยักษ์จะไปตามเอาเป็ดพี่ยักษ์คืนนะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พี่ยักษ์ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืม add ไปเล่นเกมที่ @iwin นะครับผมกดติดตาม Facebook วีรศักดิ์ ตุ้มผลาด้วยนะครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน